ครับ
สวัสดีครับแทนออนแฟนผีครับผม
ครับผมฝั่งพี่แทนเป็นไงบ้างครับแมตช์ที่ผ่านมาเสมอ 4-4 ถูกใจไหมครับ <laughs> แมตช์นี้
โอ้โห เป็นอย่างที่ตื่นมาแล้วดูคุ้มค่าครับแต่ว่าคุ้มสำหรับทีมเราก็2แต้มที่หายไปนี่มันเป็นอย่างที่น่า เขกกะโหลกครับน่าป๊อกกะโหลกขนาดเลย
เสมอเหมือนแพ้นะครับ
คือ อุซัมครึ่งแรกเนาะ
ครับ
2-1แล้วก็ กลับมานำ 4-3 ก็ยังบ่ได้สักแต้มที่มันเป็นอย่างที่มัน ใช่เบิดกะโหลก
แมตช์นี้ใครเล่นดีครับพี่
คนที่เป็น แมตช์นี้ถ้าถามว่าดีสุดก็ต้องเป็น บรูโน่นะครับแต่ที่แปลกมีอย่างหนึ่งครับใช่ครับ
กัปตันนะฮะ ครับผม
ที่แปลกสุดเลยคือเอาเมาส์ออกนี่อย่างครับ มาเข้าใจครับ
อืม ครับ
เมสันเมาส์เนี่ยเป็นตัวคีย์เลย เปลี่ยนเมสันเมาส์ออก มันแปลกมากๆครับกาเซมิโร่โอเคครับโดนใบเหลืองเอาเมนูลงมาแต่ว่าเอาเมสันเมาส์ออกนี่งงครับงงมากเลยครับ
ครับผมแล้วเห็น
อันนี้เลยทำให้มัน
สิ่งแปลกใหม่ที่เกิดขึ้นเห็นไหมครับหันมาเล่น 4-3-3 นะฮะแมตช์นี้ นะครับครึ่งหลัง
ครับผม ครับอันนี้เปิ้ลก็ต้องพยายามจะ อ่อนลงมาหน่อยครับถ้ามัวแต่แข่งเป็นสูตรเดิมหลังสามเป๊ะๆเหมือนเดิมนี่คงลำบากครับ อันนี้ถือว่าเป็นการซ้อมตัวนะครับเพราะว่าเดียวเราจะบ่มีตั้งขวา2คนนะครับ
ครับ ครับผม
ก็อาจจะต้องแมตช์ต่อไปอาจจะเล่น 4-3-3 แบบนี้ก็ได้ครับ
ครับแต่สิ่งที่เห็นชัดเจนเลยว่าหัวใจของเกมรับคือเดริกจริงๆนะฮะ
ที่เราเสียไป2ลูกหลักๆใน4ลูกเนี่ย2ลูกนี่ถือว่าเป็นความผิดพลาด จะว่าเต็มร้อยกับใจครับ เฮเว่นเนาะครับน้องสวัสดิ์ ตัดสินใจผิดพลาดไป2 ครั้งนะครับแต่ที่ลูกนั้นน่ะเมสันเมาส์กวักมือเข้ามาบล็อกแล้วครับ
<laughs> ครับ อืม ครับ
น้องก็ทำปั้มปั้มเป๋อเป๋อเนาะอันอย่างมึนมึนอันอย่างก็บ่ฮู้นะครับแล้วก็บ่ต่อยลงมาบล็อกลูกนั่นนะครับจริงๆเราบ่ควรจะเสียเลยครับ
ครับ อืมครับ
น่าเสียดายมากจะไปโทษเมาส์ว่าเมาส์เลี้ยงแล้วปล่อยเฮือนชอคองบอลมาได้แล้วบอลไหลมาลูกนั้นถ้าไปดูภาพช้านะครับโทษชอกับมาได้ครับ
ครับผม ครับ
โทษเมาส์กับมาได้ครับแต่ว่าเปิ้ลอุตส่าห์ ดูแล้วว่าหลังเนี่ยเฮาอุตส่าห์มีหลังสามไปเพื่ออย่างครับแล้วก็เล่นมาเป็นตำแหน่งครับผมว่า เฮเว่นนี่ อาจจะนัดหน้านี่น่าจะต้องได้พักแล้วครับเอามาเล่นตัวกลางนี่ผมว่าเหนื่อยครับจริงๆอโมริม น่าจะฝืนหน่อยนะครับน่าจะเอา ลิซ่าลงครับ
ครับ
โยโร่ลงครับ แล้วก็ชอสามหลังแบบนี้ผมว่า มันจะดีกว่านะครับ
ครับ
อันนี้ความคิดเห็นผมนะครับ
ครับเอางี้ครับเดี๋ยวคลิปเราจะยาวเกินไปนะครับเราปล่อยอดีตให้มันผ่านไปแล้วเราไปสู่อนาคตกันดีกว่าเพราะว่าตั้งแต่เทปนี้จะบอกคุณผู้ชมเลยว่าเราจะปรับจากการที่เราเชียร์กันแต่แมนยูเราจะมาดูคู่เด่นๆของแต่ละสัปดาห์กันไปด้วยนะครับพี่แทนเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่านะครับ
ครับ ครับ ครับผมได้เลยครับผม
ครับของวันเสาร์นะครับนั่นคือคู่นิวคาสเซิลปะทะกับเชลซีนะครับคู่นี้คิดว่า
ครับผม
line up จะเป็นยังไงครับพี่แทน
คู่นี้นะครับผมว่าตัวน่าจะบ่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงเท่าใดครับนิวคาสเซิลก็ที่เพิ่งการมานะครับนัดล่าสุด อันนี้ก็ อาจจะเป็นไปได้ว่านิวคาสเซิลนี่เล่นนอกบ้านทีไรนี่มีปัญหาตลอดนะครับ แต่เล่นในบ้านนี่โอ้โหทุ่มเทเต็มที่นะครับได้กองเชียร์ได้ทุกอย่างนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลถ้าดูแล้วเนี่ยตอนนี้
ครับ อืม
ตัวเจ็บก็ยังบ่ค่อยมีไข่นะครับตังโกนี่ก็น่าจะเป็น แรมสเดลเหมือนเดิมนะครับทางซ้ายนี่ก็จะเป็น
ครับ
ลิเวอร์เมนโตนะครับ
ครับผม
คู่กับแชร์นะครับตรงกลางนะครับ แล้วก็จะมี มาลิกเทลนะครับ แล้วก็ลุยส์ไมลี่นะครับอยู่ทางขวาครับ
ครับ
โจวิลล็อกนะครับบูโน่กิมาไลนะครับ จาคอบแรมซี่ครับ ส่วนหน้า3ตัวจะมีจาคอบเมอร์ฟี่นะครับ มีวิซ่านะครับ ฮาวิบานครับ
ครับผม
อันนี้ถ้าดูแล้วนี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยวิซ่าเหมือนจะได้ทำประตูแรกของตัวเองแล้วนะครับ
อืมครับ
ตอนนี้ได้มาเตะในบ้านตัวเองว่าน่าจะโชว์ฟอร์มได้ดีครับ
ครับ
เชลซีนี่ก็เพิ่งจะชนะในคาราบาวมานะครับก็ถ้าใครเป็นแฟนน้องโชครับก็แสดงความยินดีด้วยครับ น้องโชนี่ยิงไป2ลูกนะครับ
ครับผม
ก็ลองไปหาดูไฮไลท์ได้นะครับทีนี้ผมคิดว่านัดนี้น้องโชนี่กับแน่ครับเพราะว่าโชว์ฟอร์มดีอาจไม่ลงกันนะครับอันนี้ต้องมาดูว่า เจมี่กิตเต้นกับ Garnacho ครับน่าจะสลับกันอันนี้ต้องมาดูรอใกล้ๆวันแข่งอีกทีครับ
ครับผม
เพราะว่าเชลซีนี่เจ็บก็ยังพอสมควรนะกองหน้าอีแลบก็ยัง บาดเจ็บอยู่นะครับน่าจะเป็นมาร์คคูลูมาลงนะครับ
ครับผม
ทางซ้ายก็ เดี๋ยวมาเริ่มจากโกก่อนครับก็เป็นโจเกนเซ่นนะครับ แล้วก็ทางซ้ายนี่เป็น โจเลล ฮาโต้นะครับ อาเดชิลนะครับ
ครับผม
อาเดียเบียโยนะครับ โตซิน แล้วก็เชมปงนะครับ ส่วนตรงกลาง2คนนี้คิดว่าน่าจะเป็นไกเซโดนะ
ครับอืม
แล้วก็อันเดซานโตสไปก่อนครับ หน้าขวาก็จะเป็นจอร์จนะครับ โบนาเต้ครับ เจมี่กิตเต้นครับ ส่วนกองหน้าจะเป็นมาร์คกูลูครับ อันนี้คาดการณ์นะครับ แต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้ครับ
และคาดว่าแมตช์นี้พี่แทนชอบใครมากกว่ากันครับ
ถ้าถามว่านัดนี้ผมว่าโอกาสเสมอค่อนข้างสูงครับ
อืมครับ
แต่ว่านิวคาสเซิลนี่เป็นเจ้าบ้านที่ถ้าไปดูสถิติแล้วเนี่ย โอกาสที่การนี้น้อยมากเลยครับ ส่วนใหญ่ก็จะชนะแย่สุดก็จะเสมอนะครับส่วนเชลซีนี่ก็นอกบ้านก็บ่ค่อยดีครับ
อ่าครับ ครับ ครับ
บางนัดก็ดี บางนัดก็บ่ดี
ครับ
ครับผม
อืม
ถ้าจะฮือฟันธงแมตช์นี้ผมคิดว่าโอกาสเสมอค่อนข้างสูงครับ
เดี๋ยวเราดูกันนะฮะว่าทัศนะของพี่แทนจะตรงไหมนะฮะไปเลยครับศึกสัตว์ปีกครับสเปอร์กับลิเวอร์พูลครับคู่นี้ประมาณเที่ยงคืนครึ่งถูกไหมครับพี่แทนคู่นี้ครับ
ครับ คู่นี้นี่ สเปอร์นี่เจอกับหงส์ทีไรนี่ก็ <laughs> การตลอดเลยครับ จาก 4-5 ปีหลังนี่มีเสมออยู่แค่นัด2นัดนะครับ
อืม
นอกนั้นก็ส่วนใหญ่จะหงส์จะจิกไก่มาตลอดเลยครับ
ครับ อ่าครับผม
คู่นี้สถิติครับผม
แต่ครั้งนี้อาร์เนอร์สล็อตจะยากไหมครับกับการเจอสเปอร์ในยุคนี้ครับผม
ผมว่าสเปอร์ตอนนี้กำลังแย่นะครับ
อ๋อครับ
ไมเคิลแฟรงค์นี่เป็นตัวเต็งที่จะมีโอกาส
อืม
ตกเก้าอี้นะครับ
ครับ
อันนี้มารอลุ้นกันครับ ถ้านัดนี้ฟอร์มแย่นี่ก็แน่นะครับ มีโอกาสโดนปลดสูงกันครับ
อืม
อาจจะต้องสู้สุดๆครับ
แล้วมาทางลิเวอร์พูลตอนนี้คิดว่าลิเวอร์พูลฟอร์มดีขึ้นหรือยังครับพี่
ลิเวอร์พูลผมว่านัดล่าสุดนี่ที่ชนะนี่ก็ถือว่าเล่นดีนะครับ
ครับ
อย่างลูกแรกเนี่ยก็กองหลังมาพลาดคือแบบ
อืมครับ
เน่งๆนะครับ
ครับ
ก็เลยยิงง่ายไปหน่อยครับ ลูกที่2ก็ยังใช้ความสามารถเฉพาะตัวของอิกิเตเก้นะครับ
ครับผม
มันก็พิสูจน์ได้เห็นครับ โอเคตอนที่ซาร่าจะมาแอสซิสต์นะครับ แต่ถามว่าโดยรวมผมว่าทีมก็ยังเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
ยังแบบการกระเตื้องขึ้นมาเท่าไหร่ครับ อันนี้ต้องมาดูกันครับ
ครับ และ line up ที่คาดว่าทั้งสองฝั่งจะใช้พี่แทนคิดว่าฝั่งสเปอร์จะใช้นักเตะคนไหนบ้างครับ
สเปอร์ก็น่าจะโกน่าจะเป็นวิคาริโอเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ตังขวาก็จะเป็น เปโดปอโรนะครับ
ครับ
แล้วก็เซนเตอร์ก็จะเป็นคริสเตียนโรเมโรนะครับ
ครับผม
แล้วคู่กับ ฟานเดอร์เฟนนะครับก็ตังซ้ายก็จะเป็นสเปนนะครับ
ครับผม
ตรงกลางเนี่ยครับ เบนทันคูเนี่ยหลังๆนี้ ก็ไม่แน่ใจนะครับ
ครับผม
ชาวีซีมอนนะครับ
ครับผม
แล้วก็โคโลมูวานี่นะครับส่วนกรอบหน้าก็น่าจะเป็นหน้าเป้าเป็นริชาริซอนครับผม
ปูครับพี่แทน line up ลิเวอร์พูลพี่แทนว่ามีใครบ้างครับรอบนี้
ครับ line up ของลิเวอร์พูลผมคิดว่าน่าจะยังยืนเหมือนเดิมนะครับโกก็น่าจะเป็นอาริซองนะครับ
ครับ
ตังขวาก็จะเป็นคอนเนอร์แบดลีย์นะครับ
อืมครับ
เซนเตอร์2คนก็จะเป็น โกนาเต้นะครับกับฟานไดครับ
ครับ อืม
ส่วนตังซ้ายนี่ก็น่าจะเป็นเคอร์เคสเหมือนเดิมครับ
ครับผม
ถัดมาตรงกลางนี่ก็น่าจะเป็นเคอร์ติสโจนไปก่อนนะครับ
ครับ
แม็กกาลิสเตอร์แล้วก็กาเฟนแบกครับ
อืมครับ
ผมคิดว่าหน้าที่จะจับตอนเนี้ย ซาร่าน่าจะพักก่อนครับ
อืมครับ
คิดว่าน่าจะเป็นเวียตลงตรงกลางนะครับแล้วก็ตั้งขวาเป็น
อืม
อีซักครับ
ครับผม
ซ้ายเป็นอีกิเตเก้ครับคิดว่า
ครับผม
อาจจะ สล็อตอาจจะเปลี่ยนแผนครับ
อืม
สำหรับนัดนี้นะครับ
จะเอาอีซักลงมายืนคู่น้องเก๋เลย นะฮะ
ได้ครับผม
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ผมเดานะครับว่าน่าจะเป็นประมาณนี้ครับ
ครับผมอืม
น่าจะเป็นประมาณนี้ครับ
และคิดว่าผลรอบนี้จะมีเซอร์ไพรส์ไหมครับพี่
ครับ คิดว่าบอเซอร์ไพรส์คือซาร่าไปเล่นกับทีมชาติอียิปต์เนาะครับ
<laughs> อ่าครับผม
ก็ช่วงนี้ก็น่าจะต้องอีซักต้องโชว์ผลงานแล้วครับ
อืม
ถ้าเข้าตาก็น่าจะคุ้มค่าเหนื่อยคุ้มค่าที่ซื้อตั๋วมาแต่ถ้า
ครับ ครับ
โชว์ฟอร์มบ่ดีนี่ก็แฟน พี่ๆก็คงจะยังจังกันอยู่นะครับยังบ่ค่อยชอบตัวใดเพราะว่าลงมาก็ทำมาอย่างยังบ่เป็นชิ้นเป็นอันเลยครับ
ครับ อีกคนที่ยังอยากเห็นผลงานคือเวียตนะครับว่าเวียตจะสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีกว่านี้ไหมนะฮะ
ครับ ใช่แล้วครับ
ครับ
ครับ
ภาพรวมก็ไม่ได้เสียหายอะไรแต่ก็ยังไม่มีสกอร์ยังไม่มีแอสซิสต์ชัดเจนลักษณะอย่างนั้น
ครับผมครับ
ครับผมส่วนน้องเก๋นี่ไม่ต้องห่วงรองดาวซันโวอยู่นะฮะช่วงนี้
ครับ ใช่ครับผม
นะครับ เป็นรองแค่เออร์ลิงฮาลันแค่นั้นนะฮะ
ใช่ครับ
ครับระหว่างสเปอร์กับลิเวอร์พูลศึกสัตว์ปีกของวันเสาร์นะฮะไปคู่ใหญ่วันอาทิตย์บ้างดีกว่าครับพี่เป็นทีมของเราละนะครับครับผม
อ่ะ <laughs> จะฮ้องว่ากู้ใหญ่ก็ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ก็น่าจะเป็นกู้ใหญ่ครับ
ครับ
ตอนนี้นี่ก็แมนยูก็ตอนนี้กลางๆแล้วเนาะครับก็ยังจะบอกว่าเป็นกู้ใหญ่ก็บ่เชิงครับแต่ว่า
อืมครับ ครับ
ด้วยศักดิ์ศรีถ้าอู้ถึงการเจอกันผลงานสถิติ ระหว่างวิลล่ากับแมนยูหลังๆนี้แมนยูก็ยังข่มนะครับ
ครับ
มีพัดกันแพ้ชนะ
อืม
แต่โดยรวมแล้วแมนยูจะชนะเยอะกว่าครับ
ครับ
ครับตามสถิติ
แต่ปีนี้ต้องยอมรับว่าวิลล่าน่ากลัวจริงๆครับพี่
ครับ
นะฮะครับผมมาดู line up กันดีกว่าว่าฝั่งของวิลล่ามีใครบ้างครับผม
วิลล่านะครับโกก็น่าจะเป็นตัวเดิมครับบิสซอตนะครับ
ครับ
ตังขวามือก็จะเป็นแมตตี้แคชครับ ตรงกลางก็จะเป็นคอนซ่าคู่กับลินเดเลิฟนะครับ
อืม
ทางซ้ายก็จะเป็น แมตเซนนะครับ
ครับ
ส่วนตรงกลางนี่ก็น่าจะ น่ากลัวครับ เป็นกามาล่านะครับ
ครับ
คู่กับ โอนาน่าโอนาน่านี่หลังๆนี่โชว์ฟอร์มได้ดีมากเลยนะครับ
ครับ อ๋อครับผม
3-4 นัดหลังนี่โอ้โหโชว์ฟอร์มนี่แบบดีเยี่ยมเลยครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วิลล่าชนะ 9 นัดใน
อืม อืม
10 นัดหลังสุดนะครับโอนาน่านี่
ครับเอามาแทนโอนาน่าคนเก่าเราดีไหมฮะ <laughs> ครับเพราะถ้าที่ฟอร์มตอนนี้น่าจะดีกว่าบาเลบ้าด้วยนะฮะดูแล้ว
<laughs> ดีกว่าเยอะเลยครับอันนี้เป็นตัวหนึ่งที่น่าจับตามองครับ
ดูนะฮะ อืม ครับผม
ส่วน ตั้งหน้า 3 ตัวนี้ก็จะเป็น แมตกินนะครับ
ครับ
เตเลมันหายเจ็บแล้วนะครับเตเลมันลงนี่มีผลเยอะครับ
อืม
เป็นตัวเปิดบอลที่ดีมากเลยครับ
ครับ อืม
ส่วนด้านขวาเนี่ยแหละครับ เอาโทษทีครับ ด้าน
อืม
คัดนะครับโทษทีครับ
ครับ โอเค
ด้านซ้ายเนี่ยครับโรเจอร์เนี่ยครับ อันนี้เป็นโอ้โหตัวโจ๊กเกอร์ของทีมเลยครับ
อืมครับ
วิลล่านี่ที่ได้ทั้งแอสซิสต์แล้วก็ได้ประตูนี่ โรเจอร์นี่ทำฟอร์มได้ดีมากเลยครับถือว่าคุ้มค่ามากเลยครับตัวนี้นะครับ
อืม ครับอืม อืม ครับ
ส่วนกองหน้าเป้านี่ก็น่าจะเป็นโอลิวัตกินครับ
อืมครับ
ก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับทางของวิลล่าครับ
ครับผม ครับผมดูแล้วฟอร์มร้อนแรงพอสมควรนะครับสำหรับแอสตันวิลล่าปีนี้มาทางฝั่งของทีมเราครับพี่
ครับผม
ทีมเรารอบนี้คิดว่า line up จะใช้ใครบ้างครับฝั่งขวาเราหายไปทั้งแถบเลยใช่ไหมครับพี่
ฝั่งขวาเขาหายไปหมดนะครับแถมบปอครับพี่เกษมติดโทษแบนครับ
อืม อืม อืม
นัดที่แล้วผมว่าตอนจบเกมเนี่ยครับบูโน่คงจะไปโวยวายกับคาเซมิโร่อยู่ครับลูกนั้นนะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าถ้า มันก็อู้ยากนะครับถ้า
ครับ
คาเซมิโร่บอกไปช่วยนี่ลูกนั้นก็น่าจะเสียประตูแต่พอสุดท้ายก็เสียครับ
อืม ครับ
ฟรีคิกแล้วก็ทำให้
อืม
บอลมัดยิงเข้าไปนะครับ
อืมครับ
ก็เลยมีผลนิดนึง
ครับ
โกบ่ต้องห่วงครับลาเมนยืนชัวร์แล้วครับ
อืม ครับ
ส่วน วันนี้เพิ่งเช็คข่าวมานะครับ เดอริกครับ
อืม
ยังบ่พร้อมครับแม็กควายก็ยังบ่พร้อมครับนี่เป็นข่าวร้ายของเรานิดหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ผมคิดว่าอามูริมถ้าเปลี่ยนเนี่ย อาจจะฮือ ลิชามาลงแตนเฮเว่นนะครับอันนี้ผมเดานะครับ
อืม ครับ
แต่ถ้าปะแน่อาจจะเป็นตัวสำรองไปก่อน แต่ถ้ายังเป็นแบบเดิมก็คงจะหลังสามก็ยังเป็นชอเฮเว่นแล้วก็
อืม อืม
โยโรครับ
ครับ
ครับ ส่วนตรงกลางนี่แหละครับ ตรงกลางนี่เป็นอย่างที่น่าห่วงมากครับ มาเจอวิลล่าตอนนี้นะครับ
อืม ครับ
ทางซ้ายผมว่าก็คงเป็นดาโลเหมือนเดิมครับ
อาครับ
นัดนี้ผมว่าน่าจะเอาดอกูมาเล่นด้านขวาแทน Amad Diallo ครับ
ครับผม
ครับ
อืม
ส่วน สองคนตรงกลางน่าจะเป็นบูโน่ ผมยังคิดว่านัดนี้นะครับ อาจจะมีเซอร์ไพรส์อูกาเต้อาจจะได้ลงครับ ผมว่า
อืม
เพราะว่า
อูกาเน่อูกาเต้กับไมนูนี่ใครน่าสนใจกว่ากันครับพี่
ผมยังคิดว่าเมนูที่เห็น 2-3 นัดหลังด้วยกับอโมริมจะบ่ค่อยชอบ
อืม
คนที่แบบมันสามารถจะเปิดบอลได้นะครับ
อืม ครับ
เก็บบอลบ่ค่อยอยู่นะครับ
อืม ไมนูติดเรื่องเกมรับอย่างเดียวเลยครับพี่
จริงๆใช่ครับ
อา
คือเมนูเนี่ยจริงๆต้องขึ้นไปยืนเป็นหน้าต่ำครับถึงจะช่วยทำประตูครับ
อืมครับ
มายืนตรงกลางนี่ผมว่าล็อกบอลจับบอลจ้าครับ
ครับ อืม
คิดว่าน่าจะเป็นอูกาเต้ลงมาตัดเกมตรงกลาง
<coughs> ครับ
เพราะว่าข้อดีของอูกาเต้บดีลืมนะครับ ต่อฮือ
ครับ
จะบอกค่อยดีนะครับ ที่ดูนัดหลังๆ แต่ถามว่าหลังจากนัดที่แพ้ กิมสบี้มาเนาะหลังนั้นแทบจะไม่ได้ลงเลยครับล่าสุดนี้ถ้าเช็คมานี่ลงไปแค่
อืม ครับ
13 นาทีครับ
ครับอืม
5 นัดหลังนะครับ มีชื่อเป็นตัวสำรอง แต่ว่าได้ลงเล่นแค่
อืม
13 นาทีครับ
อืม
ก็เลยผมว่าอันนี้น่าจะเป็น ตัววัดละครับ ถ้า สมมุติว่าแกกลับมาเล่นได้ดีนะครับ อูกาเต้อาจจะ
อืม
ได้เล่นตำแหน่งนี้ยาวๆเลยครับ
ครับ
ครับ
อืม
ส่วนด้านหน้าผมว่าเอมโบโมบายูเนี่ยก่อนน่าจะถือโอกาสแล้วครับ เชสโก้น่าจะลงมาเป็นเนี่ยครับ
อืม
ตังบนนะครับ
ครับ
ก็น่าจะเป็นเมาส์คู่กับ ตรงนี้ผมยัง ติดอยู่นิดนึงครับ ว่าเมาส์จะยืนคู่กับไข่
อืม อืม
ถ้าดูแล้วนะครับ ตอนเนี้ย มันดูยากมากเลยครับ
ครับ
เพราะว่าตำแหน่งที่จะมาแตนเมาส์นี่ผมยัง หาไม่เจอครับ
อืม
ผมเลยเดาว่าแบบนี้นะครับ อันนี้ผมแค่คิดนะครับ
ครับ
น่าจะเอาเมนู ขยับขึ้นมาข้างบนครับ
อืม ครับ
ครับ เมนูขึ้นมายืนแตนเอมบูโมครับ แล้วก็หน้าเป้าเป็นเบนจามินเชสโก
อืม ครับ
นะครับ ทางซ้ายก็จะเป็นเมสันเมาส์ครับ
อืม
อันนี้ที่ผมคิดนะครับ
ครับผมก็ดูแปลกตาดีนะครับถ้าเมนูขึ้นไปข้างบนนะฮะ
ครับ ครับผม
ครับผมน่าสนใจครับตัวนี้ในเมื่อฝั่งขวาหายเรียบ ก็ต้องคิดดูก่อนครับว่าเราจะใช้ตัวไหนเล่นกันนะครับก็ลองดูคาดหวังผลการแข่งขันยังไงครับผมคู่นี้
ครับ ครับ นัดนี้ผมยอมเลยครับ
อืม
ทำใจเลยครับนัดนี้เสมอได้ถือว่าเก่งแล้วครับ
อืม ครับอืม
ถ้าเล่นในบ้านเนี่ยยังอาจจะมีโอกาสพลิกนะครับแต่ว่าไปเยือนเนี่ย
อืม
วิลล่าเล่น 4-2-3-1 ตอนนี้นี่แบบโอ้โห
ครับอืม ครับ
ลงตั๋วมากๆครับ
ครับ
ลิเวอร์พูลยังยอมอะครับพูดถึงนะครับ
อ่า ครับ
ครับ
แต่แมนยูเวลาอย่างนี้มักมีเซอร์ไพรส์ครับแต่รอบนี้คิดว่าไม่น่าจะได้เสมอก็ดีใช่ไหมครับพี่
อ่าครับผม ครับ
ฮะ
เสมอถือว่าเสมอสำหรับผมเสมอถือว่าชนะ
อ๋อโอเคครับพี่
นัดนี้
เหมือนนัดที่แล้วเสมอเหมือนแพ้ใช่ไหมครับพี่ <laughs> ครับผม
<laughs> ใช่แล้วครับผมใช่แล้วครับ
เอาเป็นอย่างนี้ครับพี่วันนี้ก็จุใจด้วยกัน3คู่ใหญ่ๆไปเลยนะฮะ
ครับ
ก็เรายังขาดคู่แบบ ทีมดังๆอีก2-3คู่เดี๋ยวไว้คราวหน้าเรามีโอกาสเราลองทำกันหลายๆคู่ดูนะครับพี่แดน
ครับผม
แล้วก็ผลของฟุตบอลทุกคู่เดี๋ยวเราเอามาสรุปรวมกันอีกทีวัน หลังแข่งประมาณวันจันทร์วันอังคารดีกว่าครับพี่ นะแล้วมาสรุปกันอีกทีนะครับ
ได้ครับผมได้เลยครับ ได้เลยครับผม
ยังไงช่วงนี้ก็ต้องให้กำลังใจพี่น้องทางด้านชายแดนก่อนนะครับตอนนี้มีเรื่องความขัดแย้งตรงจุดที่ชายแดนกันอยู่ยังไงนะครับใจเย็นๆอยู่กันก่อนนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็รอฟังดูรายการเราก็ได้ครับหรือว่าชมข่าวดูถ้าดูข่าวแล้วมันเครียดก็หันมาฟังเล่าแฟนผีก็ได้ครับเดี๋ยวปีหน้าเราจะมีวาไรตี้ดีๆของเราแฟนผีให้ชมกันอีกมากมายนะครับพอดีตอนนี้ต้องแอบกระซิบนิดนึงว่าพอมีสปอนเซอร์ติดต่อมาแล้วครับและอาจจะมีสิทธิประโยชน์พิเศษสำหรับคนที่อยากไปดูบอลสดๆต่างประเทศด้วยนะครับตัวนี้
ครับ ครับผม
นะครับเดี๋ยวยังไงตัวนี้เดี๋ยวฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับละอ่อนแฟนผีแล้วก็เดี๋ยวจะมีเทปที่เป็นสนุกสนุกกับน้องๆแถวสยามแถวที่ต่างๆที่เราไปแถมยังมีละอ่อนพาไปกินอีกนะครับสำหรับปีหน้าแอบเกริ่นไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ครับผม
ครับยังไงเดี๋ยวเจอกันอีกทีหลังเกมนะครับพี่แทนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
มาเล่าสู่กันฟัง สั้นพ่องยาวพ่อง ทั้งข้อมูลก่อนแข่งทุกนัดของแมนยูและข่าวคราวความเคลื่อนไหวของทีมฮักของเฮา ม่วนหลายสบายสไตล์ละอ่อนผีครับ
ละอ่อนผี ม่วนอกม่วนใจ๋